ไปถ่ายเอาอยู่พุ่นนะมันจะโพ่นไง
เดี๋ยวพ่นใหญ่ไปไทยที่หลัง เอา พ่นน้อยๆเดี๋ยวก่อน มื้อเช้านี่ขายไปกิโลจักบาทก็ครับ
4 บาท
มื้อเช้านี่กิโลละ4 บาท
4 บาทมื้อเช้า หน่วยกกมัน
หน่วยกกแม่นบ่ครับกล้วยกก มันนี่ปลูกจะได้มันคืองามข้างงามแน่แต่ออกแพงเนี่ย
มันบ่งามได้นี่ อยู่พุ่นงามแม่งแต่ได้อยู่พุ่น
โอ้ยอีกแปลงหนึงนี่งามกว่านี้วันเถอะ
งามกว่านี้เลย
โอ้ยแปลงนี่มันอยู่ผู้เดียว
มันจังซั่นบ่
เออ แปลงนี่มันอยู่ผู้เดียว
งามหลายก็บ่เป็นหน่วยแต่ว่า
อีกแปลงนั่นมันอยู่กับลูกกับเมีย
มันจังซั่น
จังสันตัว <laughs> เฮ้ยสั่นตัวมันมาเฮ็ดอยู่ผู้เดียวแหม บ่ได้ฉีดยาเนาะเฮาถอนเอาแม่นบ่
แม่น
ถอนเอา
ตอนเอามัน ฉีดยามันถือบักแป้งมันตาย
ครับ ของเฮานี่ลงพันธุ์ใดครับ
นี่หยังน่ะนี่ นี่หยังน่ะซื้อพันธุ์มันเขาซื้อมาก็จำ
จำพันธุ์ก็บ่ได้ หาพี่น้องจะปลูกน้ำเฮ็ดจังได๋สิซื้อพันธุ์ถูกบ่นี่
โอ้ย ไปถามด้านเขาพุ่นแล้ว
มันก็มีหลายพันธุ์เนาะ มีหน่วยสั้นหน่วยยาวเด้ มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เด้ซุมื้อนี่
ปินเพชร
ปินเพชรแม่นบ่
แม่น
ครับเอาปินเพชรมาปลูก ราคามันค่อยดี ของเฮานี่ปินเพชรหน่วยสั้นถึงหน่วยยาว
ปินเพชรหน่วยยาวเนาะนี่
หน่วยยาวหน่วยใหญ่หน่วยยาวแม่นบ่
เออมันก็ขายขาย
ขายหน่วยแก่ก็ได้
แม่น
ขายหน่วยแก่ก็ได้ ขายหน่วยอ่อนก็ได้
แม่น
นี่คือพันธุ์ปินเพชรจะเอายี่ห้อใดก็ได้ขอให้เป็นปินเพชร
แม่น
แล้วแต่มักยี่ห้อมันยี่ห้อได้ดีเบิด
ปินเพชรนั่นดีหมด
ครับ พ่อค้าก็ว่าให้ฟังอยู่มื้อเช้าว่า คือถ้าแม่นอยากได้ราคาดีนี่ เอาพันธุ์ดีๆมาปลูก
เออ
เพราะว่า คือแต่แม่นเฮาขายหน่วยอ่อนบ่ได้เฮาขายหน่วยแก่ได้นำ
เออคือพ่อใหญ่ลากเราขาย
ครับบัดนี้หน่วยแก่นี่เขาก็เอาไป จริง ๆ เขาส่งออกนอกนำก็ได้เพราะว่ามื้อเช้านี่คุยกับทางพ่อค้าเพิ่นบอกว่า คือสินค้าเฮาซุมื้อนี่สามารถส่งออกไปขายต่างประเทศได้ขอให้แต่ว่ามันถูกพันธุ์ หน่วยใหญ่เนื้อหนา ครับ เพราะว่าบางพันธุ์นี่พอแต่แก่มานี่เนื้อมันเละ เนื้อมันบ่แน่น มันส่งออกบ่ได้ เพิ่นแนะนำมาปินเพชรสำหรับพี่น้องที่สนใจเด้อปลูกบักแฟง ราคากำลังดีช่วงนี้ แต่ว่าช่วงที่เขาซื้อราคาดีๆกับช่วงนี้แหละครับนี่
อีกจังหน่อยนี่เนี่ย
จังหน่อยราคาดีกว่านี้เพราะว่า ขายดีย้อนหยังย้อน อาหารกลางวันเพิ่นว่าพ่อค้าว่าได้นี่ พ่อค้าว่า คือลำพังงานบุญบ้านเฮาซื่อๆนี่มันยังบ่ดีปานใด เพราะว่าแต่ละบุญแต่ละงานนี่ก็ใส่บ่หลายปานใดแต่ว่าถ้ามันเป็น อาหารกลางวันของนักเรียนนี่บ่
มื้อนี้เขาสั่ง เป็น10 ตันพุ่นนั่น
มื้อนี้พ่อค้าบอกว่าสั่งเป็น10 ตันแต่ว่าหาบักแฟงส่งบ่ได้
แม่งบ่ได้
หาบักแฟงบ่ได้ครับ กับเวลาปลูกกับปลูกใส่ช่วงระยะเวลากะตามที่เพิ่นว่านั่นแหละ คือเฮาก็ปลูกช่วง มีนาเนาะเฮาปลูกมีนาเนาะ ครับ
มีนาเมษา
เฮาปลูกมีนาเมษาก็ดูแลเอาแรงๆนี่ล่ะมันเบิ่งยากแต่ว่าผลผลิตออกมาเดือนพฤษภาบัดนี้ราคาดี
สภาพ
ถ้าเฮาไปปลูกพฤษภาบัดนี้ราคาตกได้ เพราะว่าหยังกว่ามันจะออกดอกออกหน่วย ออกดอกออกหน่วยบัดนี้ผู้ใดก็ปลูกเพราะมันปลูกง่ายช่วงนั้น
ผู้มีโพนก็ไปปลูกเดือน8
ครับ ครับ
8เดือน9ไปหั่นช่วงเขาปลูก
มันกับอีกช่วงหนึ่งคือหลังจากที่ปลูกใส่ฝนคักๆฝนนำๆนี่ล่ะ
เขาหันสิเฮ็ดบ่เฮ็ดจังซี่แล้วว่าเขาสิเฮ็ดเป็นนานเลย
ครับ ปลูกใส่ฝนมานี่ตัวนั้นดูแลยากออกมาผลผลิตก็ดีราคาดีอีกคือกัน
มันก็บ่ฮ้อน
ครับ มันมีสองช่วงระยะเวลา คือ หลังจากเฮา
ก็ดูแลง่าย
ครับปลูกช่วงหน้าแรกปลูกช่วงหน้าแรกหน้าแล้งมาขายหน้าฝน กับปลูกช่วงหน้าฝน ไปขาย ใส่ต้นหนาว
แม่น
ครับเพราะว่าเฮาปลูกช่วงต้นหนาวบัดนี้ราคาบ่ดี ปลูกช่วงต้นหนาวนี่ผลผลิตมันดีเนาะอากาศมันได้มันดูแลง่าย
ได้มัน
ครับ แต่ว่าราคามันบ่ได้บัดนี้ มันก็กลับกัน
2 บาท 3 บาทนี่ล่ะ
ครับ ราคากลับกัน ในเรื่องของการทำการเกษตรเฮาก็เบิ่งตลาดนำเฮาเบิ่งช่วงระยะเวลานำครับ
ต้องการตลาดมันฮู้
ครับ
เขาต้องปลูกเดือนคูเขาจะปลูกเดือนขี้
ปลูกเดือนคู่เพิ่นว่าปลูกเดือนคู่
ถ้าปลูกเดือนขีกมันเด็กน้อยปิดเทอม
ครับ
ถ้าปลูกเดือนคูให้มันออกใส่เดือนคู
ปลูกเดือนคู่ออกใส่เดือนคู่แม่นอยู่ได้ล่ะปลูกเดือนคู่ออกใส่เดือนคู่
มันออกใส่เดือนคูมันก็ได้ราคาเพราะว่าคนบริโภคมันหลาย
ครับ ครับ
ช่วงนั้นมันมีงานเด้
เพราะว่าเดือนคำว่าเดือนคู่นี่
เดือน
ไอ้มันก็เป็น มื้อดีเนาะ
หกเออ
มันเป็นมื้อดีเป็นมื้อมงคลเนาะ
เออ
เพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นก็เฮ็ดบุญใส่เดือนคู่นี่ล่ะ
เดือนคู่เนี่ย
ใส่เดือน4เดือน6จังซี่เห็นบ่
แม่น
เดือน4เดือน6เดือน8เดือน10จังซี่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันเป็นธรรมเนียมประเพณีบ้านเฮา เวลาเฮ็ดบุญเฮ็ดการเฮ็ดงานมื้อมงคล ก็เอาเดือนคู่ ฉะนั้นเวลาคำนวณผลผลิตออกมาให้มันออกเดือนคู่ ราคาจะได้
เพราะ3 เดือนนี่
ครับ
มันสิได้เก็บ
ครับ คือผลผลิตนี่
เฮาปลูกเดือนขี้แม่นบ่สมมุติ
ครับ
ปลูกเดือน7
ครับ
มันก็สิมาได้เก็บเดือน8เดือน8เดือน9มันสิเป็นเดือนคู่ ทุเรียนคูมันก็ขายง่าย ผลผลิต มันก็คู ใส่เมษาจังซี่มันก็ขายบ่ได้แล้วมันก็
ครับ
มันฮ้อนมันฮ้อนนะบานผลผลิตเฮาก็บ่ได้
คือถ้าออกใส่เมษาก็ มันบ่มีราคาเนาะ
แม่น
มันบ่มีราคา
มีราคาได้
เพราะว่ามันก็ได้ช่วงเดียวคือบุญผะป่าช่วงสงกรานต์
เออ
หลังจากนั้นก็บ่ได้
หลังจากนั้นก็บ่
หลังจากนั้นก็บ่ได้ ถ้าพี่น้องสนใจนี่ สอบถามข้อมูลจังไหนนอจากคนปลูกคือปลูกนี่บ่ได้ปลูกซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้ออีกแปลงหนึงนี่ใหญ่กว่านี้ เอาจริงเอาจังได้นี่เป็นมืออาชีพ เจ้าของสวนซื้อยังไงนะครับขออนุญาตสอบถามเนี่ย
โล
ซื้อโรดเนาะ โรด บ้านอยู่ไสครับ
อยู่ค่อนกามหมู่4
บ้านค่อนกามหมู่4ตำบลค่อนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ คำว่าติดต่อได้นี่หาเพิ่นอยาก มาปรึกษาหารืออยากมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำ
062
062
102
102
3070
3070โทรมากลางเว้นได้อพี่น้องเด้อ กลางค่ำกลางคืนอย่าโทรมาไหน เพิ่นก็มีเวียกคือกันกลางค่ำกลางคืน อย่ามารบกวนกลางคืน กลางเว้นนี่โทรมาโลดตลอดเวลา ในเรื่องของการปลูกบักฟักบักแฟง ให้ข้อมูลได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้ว เฮ็ดมาโดนแล้วเฮ็ดมาหลายปีแล้ว สิเอาพันธุ์ใดสิปลูกแนวใด สิปลูกช่วงไหน ให้ข้อมูลได้เบิด ให้ข้อมูลได้เบิด บ่แม่นมือใหม่ครับบ่แม่นมือใหม่ตัวนี้เป็นมืออาชีพ ตัวนี้เป็นมืออาชีพ ในเรื่องของการปลูกบักแฟงครับบักแฟงบักฟักบักแฟงบ้านเฮานี่ล่ะ
ฟักกันตั้ง
บัก
ฟักมันจะเป็นแบบโตนหนุ่ย
ตัวนั้น เพราะว่าในฉลากเพิ่นเอิ้นว่าฟักแฟงเด้
ฟักแฟง
เพิ่นเอิ้นต่อกันน่ะนะ แต่ว่าบ้านเฮานี่เวลาเอิ้นบักฟักก็จังหนึงบักแฟงก็จังหนึง
แม่น
ครับแต่ว่าถ้าว่าบ้านเฮานี่ตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าบักแฟง ถ้าว่าบักฟักก็คือบักโตนแม่นบ่
แม่น
บักโตนหน่วยใหญ่ๆครับหน่วยใหญ่ๆแต่ว่าเวลาเฮาไปซื้อนี่
โตนหนุ่ย
ในฉลากเพิ่นเขียนฟักแฟงแท้ได้บ่นี่
หน่วยละ10 20โลหน่วยละ10
เพิ่นเขียนคำว่าฟักแฟงมันมีหลายพันธุ์ครับบอกพ่อค้าเดี๋ยวเพิ่นจัดหาให้ซื้อออนไลน์ก็ได้ครับ เพราะว่าในตลาดออนไลน์ก็มีขายแต่ว่าตลาดออนไลน์ก็มีค่าส่งในราคาก็สูงขึ้น ถ้าเฮาไปหาพ่อค้าตามตลาดบ้านเฮา ร้านค้าตาม อำเภอ มีทุกอำเภอแล้วครับ
มีทุกอำเภอ
ครับมีทุกอำเภอ
เฮาต้องเรียกเอาว่าเฮาสิเอาพันธุ์ใด
ครับมันขึ้นอยู่กับว่าให้อยากได้พันธุ์ใด ครับอยากได้พันธุ์ใด
ปินทองปินแก้ว
ครับมันมีหลายพันธุ์ครับ เฮาก็เลือกเอาตลาดในพื้นที่เฮานี่ล่ะที่เพิ่นต้องการเพิ่นต้องการพันธุ์ใดก็ปลูกพันธุ์นั้น
เฮาก็ต้อง
ครับ ศึกษาตลาดนำ
สอบถาม
สอบถามพ่อค้านำ
สอบถามพ่อค้าว่าเพิ่นพันธุ์ใดมันไปได้
โดยเฉพาะพ่อค้าที่เพิ่นมารับซื้อเฮาตลอดเวลานี่ล่ะเพิ่นจะแนะนำเฮาว่า ปลูกพันธุ์ใดที่มันสามารถไปต่อได้
ไปตลาด
ครับ
ท่านเขา
ครับ
พ่อค้าเพิ่นว่าพันธุ์นั่นคือมันสู่ตลาดได้
ครับ
เฮาก็ต้องเอาพันธุ์นั้นสู่
ครับ
โดยมากก็คือเอาปินแก้วกับปินเพชรสมกัน
ปลูกค้ากันแม่นบ่ครับ
ปลูกใส่ขุมเดียวกันขุมละสองใน แล้วมันสิออกมามันสิเป็นลูกกระ
คำว่าลูกกระเทินเป็นจังไดลูกกระเทิน
สิคือลูกกระเทยเฮานั่นล่ะ
คือว่ามันจะดีแม่นบ่
แม่นมันสิดีกว่ากัน
คือเอา